มันบอกว่าบางอิสลามมีได้สี่คนไม่เหรอ แล้วบางบางอย่างมีไหมผมไม่ผมไม่ได้พูดไอ้ด้าไม่ดูไอ้ด้าไม่ดูมันไม่ดู ออนไลน์นะหนึ่งสองสามออนไลน์
ถ่ายอะไรเนี่ย
มากำลังใจให้กำลังใจกำลังใจอ่าไอ้
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับไอดอลลีกกลับมาอีกครั้งแล้วครับ โอ้โห ซึ่งรอบนี้นะครับเป็นไอดอลลีกสามครับทุกคนส่วนตัวผมก็ยังคงตื่นเต้นทุกคนนะเพราะว่า
ไม่เตะนาน
ไม่เตะนาน <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวเองจะไหวหรือเปล่านะผมไม่ค่อยสบายด้วยป่วยสุขภาพไม่ดีแล้วก็บวกกับร่างกายที่อ้วนขึ้นทุกคนนะก็เลยตื่นเต้นกับตัวเองว่าเราจะเล่นฟอร์มเป็นยังไงวันนี้ทุกคนนะก็ตื่นเต้นมากครับนี่เรามาถึงแล้วทุกคนตอนนี้เขากำลังแข่งอยู่ทุกคนคู่แรกนะก็เรามากับแบกอนทีเจคาเรนทัล รถเช่ากรุงเทพ
ครับผม
นี่คันหนึ่งป้ายแดงสดๆร้อนๆทุกคนนะเราเพิ่งออกมาทุกคนแล้วก็ฝากให้กับทางบริษัทของเขาปล่อยเช่า
ดูแลเป็นอย่างดีครับผม
ดูแลให้แล้วก็มีอีกหลายคันทุกคนนะที่แบบ อยู่ในการดูแลของบริษัทเขาแล้วก็ไปเช่ากันได้แค่โทรศูนย์ แปด สอง
สองหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
โอเคนี่โฆษณาทุกคนนะคลิปนี้สปอนเซอร์เจ้าเดียวทุกคนไม่มีเจ้าอื่นละ ที จี Car Rental ตอนนี้คู่แรกกำลังแข่งอยู่ทุกคนนะเป็นฮิปฮอปกับทีมสีส้มทุกคนอาร์ติส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมฮิปโปลงมาแทนครับ
ฮิปโปเนี่ยพวกเราสองคน ผมอ้วนขึ้นทุกคนผมหายใจแบบไม่ค่อยคล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะมันไม่ค่อยสบายด้วยอ่ะหน้าซีดแล้วบวกกับมีเมียทุกคนคือ ไม่ค่อยได้เตะบอลอ่ะ
ไอเรื่องไอเรื่องที่ป่วยนี่ไม่ใช่อะไรหรอกมันสำออยครับ
เกี่ยวด้วยเหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นดีหรือเปล่านะแต่ผมเล่นแย่ก็ขอโทษคือทุกคนมันต้องคาดหวังว่าเฮ้ยฟิซ่าเหมือนซีซั่นแรกที่แบบเป็นกองหลังจอมปะทะจอมวิ่งเร็ว speed อะไรนั้นตัดภาพมันไปลืมแล้วทุกคนมันนานไปแล้วทุกคน
ยิงเข้ากดตัวเอง
เออเมื่อคืนซ้อมผมก็ยิงเข้าประตูตัวเองทุกคนเศร้ามากเครียดมากกดดันตัวเองมากทุกคนกลัวจะได้จะเล่นไม่ดีไง โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะเบื้องหลังวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องแต่งตัวก่อนทุกคนนะไปเจอเพื่อนๆร่วมทีมพี่เนท
แล้วในในเสื้อคุณอ่ะ
นี่มืออาชีพทุกคน นี่พี่โอกางเกงในใส่มาป่ะ ใส่เกงใส่กางเกงใน
ยังยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวต้องขอพี่หนึ่ง
กับพี่หนึ่ง
ขอพี่หนึ่งขอพี่หนึ่ง
นี่ทุกคนรอบนี้เรามีนักเตะต่างชาติมาช่วยหลายคนทุกคนนะเกาหลีก็มีแล้วก็ ผมไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจชาติอะไรเหมือนกันข้างหลังสองสามคนนะทุกคน นี่ ตัวแบกแดนกลางเต็มมั่นใจไหมวันนี้มั่นใจไหม
มั่นใจแน่นอน
ร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้ว
ยังเข่าซ้ายยังไม่หายดี
ยัง อ่ายิงเข้าขวายิงยิง
ขวายังได้อยู่
ขวาได้อยู่สวัสดีครับเมื่อวานเป็นไง
มาช้าแต่มาโอ้โหยิงสวยมากเลย
ยิงประตูเขาใช่ไหม
ประตูตัวเองเนี่ยแหละ
โอ้ย
มองไม่ทันเลย
มา เราทดสอบประตูทดสอบประตูว่าไหวแล้วเปล่า
โอ้โหไหวแน่ครับเมื่อวานกองหลังปั้นผมแล้ว
พี่ซะ
วันนี้ผมมันจะไม่มีใครที่สอง
เอ้ย
พี่ซะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
วันนี้ไม่เอาแบบเมื่อวานนะ
ไม่มีไม่มีแล้ว
ไม่มีนะอย่ามาเป็นตัวแทนยาซีนนะ
ไม่มีเมื่อวานเมื่อวานผม test test ประตู
อ๋อ
test test
ไม่กลัวพี่จะเป็นตัวแทนยาซีนไง
เอ้ย อย่าซีคนเดียวอ่ะ เมื่อวานผมยิงเข้าประตูตัวเองไงเออ ซึ่งผมจะบอกว่า แม่ ไอดอลลีกรอบนี้มีเมียมาแล้วเว้ย <laughs> เอางงงงงง
ไม่รอบที่แล้วเนี่ยคนนี้สำคัญนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจละสนใจแต่คนนี้
นี่รอบนี้มีเมียด้วยที่สำคัญนะวันนี้คือแบร์เล่นกองหลัง กองหลังก็คือหน้าที่รักษาประตูแล้วสมมติว่าแบร์ขึ้นไปยิงได้อะ มีรางวัลให้ปะ เอ้ย คุณคุณอ่ะคุณมีรางวัลให้ปะ
มี
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
ผมไม่ขออะไรมากขอให้คุณมีเมียทันที แค่นี้พอ ถ้าผมยิงได้วันนี้คุณหาเมียจริงจังได้ไหม
ได้
ได้สิ่งสูง
ได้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 ครับ
<laughs> นี่ คุณตื่นยังเนี่ย ยังฮะ
นอนตีห้า
เฮ้ยเป็นไงบ้างเห็นไอ้นี่
อะไร
แอดวีบอกว่าเก่งสลัดรัสเซียอะไรน่ะ
อ๋อ อันดับหนึ่งอยู่แล้วผมมันวงการ Free Fire อันดับหนึ่งแอดวีบอกเก่งอันดับหนึ่งอยู่แล้วจากรัสเซีย
โหสัตว์ รัสเซีย <laughs> เฮ้ย
จากรัสเซีย อาร์ วี
<laughs> นี่เขาจะย้ายไปอะไรนะ
ใหญ่มาก คน
Mobile Legends
มาถอด
Mobile เอ็ม บี แอล แอล
Mobile
เอ๊ะอะไรนะ
เอ็ม แอล บี บี
เอ็ม แอล บี บี นะ
นะครับ
เขาซื้อไปสองร้อยล้านคนนี้
เฮ้ยจริงๆค่าตัวเยอะกว่าการหงิดอีกผมอะ
แต่ว่าเราไม่ต้องบอกใคร
เออไม่ต้องบอกใครเป็นดินเป็นเป็นดิวเงียบดิวเงียบ
อ่า
เปิดตัวคลิปนี้แหละ
เปิดตัวคลิปนี้แหละ <laughs> ตาย
เราจะไปจ้างเขาคลิปนี้แหละ
ก็ใส่มาสามปี
What is what, what is your number?
Number seventy-seven.
Oh, seventy-seven.
You shoot นะ
Seventy-seven.
go you shoot
Okay.
four
Four. Oh, I
I believe you I believe you can hat trick today.
I hope so. I hope so.
Yeah, I I see you last day, uh, yesterday. You very very professional.
Ah, really? Thank you.
นี่ดู
Susu.
ถุงเท้าเขาทุกคนดูคนละสีบอลอาชีพ You professional football?
Yes.
ไม่ลูกศิษย์ผมลูก
อ่า
ศิษย์ผม
I also play the Thai Thai League.
ลูกศิษย์ ไทยลีก What what team?
Thai League. Uh, Bangkok F C.
Bangkok เอฟ ซี
อ๋อ
now now
ชาลีชาปุยชาลีชาปุย
ชาลีชัปปุย now
ไม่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 เขาอยู่ต่างไม่เขาอยู่นานกว่าชาลีเพิ่งเข้าไปแล้วนอก
อ๋อ
คนละช่วงคนละช่วง
สองพันสอง
twenty twenty-two.
อ๋อสองพันยี่สิบสองปีสองปีที่แล้ว
Slakakon.
อ่า I am Thai League professional ไง
Oh,
Thai League three Nara United you know
Nara United.
and พี ที สตูน เอฟ ซี
Oh, professional, professional.
นี่ ลีก วันอาทิตย์บอกได้ลีกวันอาทิตย์
ลีกอะไร Sunday League
เด็ก
Sunday League
Sunday League, Sunday League.
Yes yes <laughs> เขาเป็นนักบอลอาชีพผมว่าอาชีพเหมือนกันยูทูบเบอร์ Good good see you see you see you today
Okay, Susu. See you.
นี่ทุกคน สุดยอดสัมภาษณ์พี่นายดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้ทีมเรามีต่างชาติเข้ามาเยอะมาก
ได้
แต่ดีที่พี่นายแปลภาษาได้
โอ้ยเป๊ะทุกคำ
อย่างเช่นเขาอย่างเช่นเขาบอกว่าเฮ้ยเปิดมาเขาบอกว่าไง
มึงเตะคลิปมาเรื่อยๆ
<laughs> ถ้าบอกว่าเฮ้ยปะทะปะทะเลยเขาบอกว่าไง
power power power
อ๋อ power power ได้ยินเสียงปับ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 
อ่า
แล้วอย่างแล้วอย่างสีเหลืองเหรอพี่
สีเหลืองสีเหลืองอะไร
ไปเล่นกับพี่ชาร์ปเลยครับ
<laughs> ตอนนี้คือทีมเรามีต่างชาติเข้ามานั่นคือก็ความยากเหมือนกันนะสื่อสารในสนามไง
นี่ไง อ่านี่ต่างชาติเรานี่ต่างชาติเรา
นี่ต่างชาติคนใหม่เหมือนกันนี่คนใหม่เหมือนกัน นี่เขามาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่าอ่าฮัลโหล
อาริกาโต
อาริกาโตโกเซมัส
นี่คนญี่ปุ่น
ยังเก็บเก็บญี่ปุ่น
ยู เอส
เก็บญี่ปุ่นนี่คืออะไร
นี่แรปเปอร์แรปเปอร์
เอ็งเอ็ง
ยังโอมยังโอม
ยังเบิร์ด
ยังเบิร์ด
ยังก่อน
ยังก่อนเออทุกคนก็มาดูการประสานงานนะทุกคน ระหว่างหลายๆชาติ ผมไม่รู้กันชาติอะไรนะแต่คุยอังกฤษก่อน
ต้องเอาหน่อยเว้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
พาล็อกกู
ตอนนี้กำลังจะประชุมทีมทุกคนนะ เหลืออีกสิบห้านาทีจะลงสนามทุกคนนะ เรายังไม่รู้ตำแหน่งนะว่าใครลงก่อนอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาดูกัน
กองหน้า โบ๊ท แล้วก็บอสแนน
เอ๊ะสึกยิ้มเลย
ปีกซ้ายหนึ่งวันจุลิกา
เอาเว้ย
ปีกปีกขวาอยากจะบอกชื่อแต่เขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เฟรม ตรงกลางกลางซ้ายบอลอานนท์ กลางขวาไมเมชเนช โอเค หลังผมไม่แน่ใจเขาจัดแบบไหนแต่ให้ให้หลังสี่คนคุยกันแบบไหน มีอัลเบิร์ต โค้ชนายสิบหมื่น
ไหนวะไหนวะไหนวะ ไปไหนแล้ว
ปีศาจ
ยังมีชื่อติดอยู่
แล้วก็
มาซ้อม
พุโต
โอเค ยังมีชื่อติดตัวจริงอยู่
เพราะว่าเราให้ประตูคุยกันสรุป
ปล่อยยิงฉุบปล่อยยิงฉุบ
เอาจริงนะลงสองคนแล้วปั่นชุบ
อ๋อโค้ชนายอยู่นี่ผมเพิ่งเห็น
ที่ที่เขาแนะนำมาก็คือที่เราซ้อมเมื่อวัน สี่ สี่ สอง แล้วแต่เขาจะปรับเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนที่เขาบอกเมื่อวันสิบห้านาทีมันอาจจะเปลี่ยนสัก เจ็ดถึงแปดนาทีเปลี่ยนสองสามคนเปลี่ยนสองสามคนเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้เหนื่อยอย่าอย่าฟื้นไม่ไหวก็เปลี่ยนเพราะเราก็มียี่สิบห้าคนให้ทุกคนมีโอกาสเล่นเหนื่อยปุ๊บสลับแล้วก็ยิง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 
ยังไม่ชนะ
ยัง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 
เอาให้ชนะก่อน
ทุกคนยังมีชื่อติดสิบตัวจริงอยู่ ได้สตาร์ทตัวจริง ดึงมาไม่ได้สตาร์ทแล้ว ผมเพิ่งหายป่วยทุกคนดูดิหน้าซีดเลยเนี่ย นี่ดูกำลังใจคู่เขา คู่เราล่ะ เฮ้ยทุกคนผมยังมีชื่อติดตัวจริงอยู่เนี่ย อืมได้ลงก่อน แต่ถ้าไม่ไหวผมก็จะทำมือว่าขอเปลี่ยนเพราะเราต้องเล่นเพื่อทีมนะถ้าเราไม่ไหวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคน พร้อมเล่นมากกว่าไง ใช่คือร่างกาย โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
แล้วเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับเฮ้ยสบายดีนะนี่ไปเจอกันนานมาก ไปขึ้นเบอร์นู่น เมื่อก่อนเรา ตอนไปกัมพูชาด้วยกันนะไอดอลลีกเอเชียสนิทกันอยู่แหละคุยกันบ่อย ฝากด้วยครับฝากเชียร์ด้วยครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ ตื่นเต้นอยู่นะ พอได้รู้ว่าตัวเองต้องลงก่อนเนี่ยตื่นเต้นอยู่นะ ผมเห็นผมเห็นเล่นกับกล้องเยอะมากเลยแต่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นบอล
ต้องบอกว่ากล้องแม่งเล่นกับกูเยอะมากเลยเพราะ นะครับวันนี้มาเชียร์น้องชายครับอันนี้ไม่ได้บอกใครแต่ว่าห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับถ้าไปห้องน้ำ
นี่ โอ้ย ทนายบอกว่าคุ้มไหม
นะโอ้ทนายดีนะจะดีนะถ้าทนายถ้าถ้าเป็นกูเละเลยนะน้องน้องทีนี่
เราต้องระวังนะต้องระวังนะอะไรอย่างเนี้ย
มีเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมีแบบผู้ช่วยเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีแล้วดิ
เอ้ยเดี๋ยวนี้มีเมียแล้ว
ใช่ปะล่ะ รักอะไรในตัวเขาผมถามหน่อยรักรักอะไรในตัวเขา
อ่า รักอะไรในตัวแบร์
อืม
เขาน่ารักเขาซื่อสัตย์
อ่า น่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์
ก็ดีใจที่ที่มีน้องที่แบบนิสัยเหมือนเรา
อ๋อ
เรื่องความรักเรื่องความซื่อสัตย์อะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ ผมมีเขาเป็นไอดอล นี่ สุดยอดจริงทุกคน นี่ครับผม
ผมจะเชียร์ทีมพี่อยู่
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยอุ้ยกระดิกกระดิกเหมือนกัน นี่ผมผมผมกระดิกเหมือนกัน
เฮ้ย แฟนมึงชมไปแล้วเนาะแล้วมันก็เป็นเงี้ย เอาดับแล้วหรือเปล่า
ดับแล้วดับแล้วโอเคขอบคุณมากพี่เดี๋ยวเจอกันครับทีแรกผมคิดว่าอาจจะเฉยๆว่าเราเตะมาสามครั้งแล้วไงมันแบบความรู้สึกตื่นเต้นอาจจะไม่มีสำหรับผม ว่าเอาเข้าจริงๆมันตื่นเต้นว่ะทุกคนคนเยอะนี่ขนาดแค่ฝั่งเดียวนะ ถ้าเป็นเหมือนซีซั่นแรกที่ว่าเตะสนามบีจีแล้วแบบคน รอบสนามอ่ะ อย่างนั้นอ่ะผม ตื่นเต้นจนแบบ มากๆอ่ะ แต่อันนั้นเราผ่านมาแล้วไงอันนี้ก็สบายๆแล้ว เราผ่านทั้งสนามบีจีเราผ่านทั้งสนามนารายณ์ยูไนเต็ดที่คนเต็มสนามผ่านทั้งสนามสตูล สนามปัตตานีเรนโบว์ก็เคยลงไปเล่นแล้วฉะนั้นสนามนี้อินชาอัลลอฮ์ได้ทุกคน อันนี้นี่ก็มานะสามีของเจนนี่อ่ะ รู้จักไหมยิวยิวใช่ เขารู้จักแหละแบบนี้ สมจิตจงจอหอใครเองเนี่ย ผมไม่ได้รู้จักทุกคนนะอันนี้แท็กแท็กแท็กพารันยูไหม
เวลา
ใช่ไหม ทุกคนผมเห็นน้องอัสรี ผมติดตามเขานะเขาน่ารักมากอัสรีลูกชายกองกองดิน ดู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 เขาเขามองผม
ไอ้สารมายัง
ยังอ่ะแต่มู
ตัวขอตบหน้าทีเดียวนะนะ
เนี่ยรู้จักไหมน้องน้องอัศรีเนี่ย
เจอกันข้างในค่ะ
โอเค โอ้ยบุญตาบุญตัว
สลามครับ สลามมาเร็ว นี่
นี่ น้องไปสตูลมาด้วย พีทีสตูล เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่ไหม
จำได้ปะเนี่ย
น่าจะยังไม่สนิทก็เลยแบบว่าเพิ่งตื่นด้วยแล้วก็
เพิ่งตื่นด้วยสวัสดีครับพี่
ไปเดี๋ยวเจอกันข้างในได้ค่ะ
ผู้สารผู้สารครับนี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับนี่น้องน่ารักมาก เด็กสลาม น่ารักมากเลยผมติดตามเขานะเล่นกับรถถังเล่นกับบางจูนี่ ตอนนี้ วอร์มวอร์มเสร็จ
กลับไปที่ห้องแล้วก็คุยกัน
ไปไปวางแผนกันที่ห้องทุกคนสวัสดีครับพี่เบส
สวัสดีครับ
เขาลืมนารายังเนี่ย ยังไม่ลืมนะ ตำนานสิบสี่วิ
อะไรนะอะไรนะมาเลยคุณอะไรนะ
ปีอะไร
สลามอะลัยกุม
อ่าสลามอะลัยกุมยังจำอยู่
บุรีบุรีแปลว่าซื้อ
ใช่บุรี เฮ้ยเก่งเก่ง
เออเขาว่าอะไรนะ
มาเกนาซิ ตีมอตีมอ
ตีมอกาเซ่
เอ๊ยังจำได้
มาแกนะ
มาแก
กินข้าว
เฮ้ย
ได้เยอะอยู่
ได้เยอะได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่ได้เยอะ พยายาม
นักบอลอาชีพไงเขาต้องใส่สีฟ้า ส่วนผม ผมไม่ได้นับเป็นนักนักบอลอาชีพนะ ผมเซ็นสัญญามีชื่อกับสตูลก็จริง กับนารายก็จริง แต่ผม ไม่เคยลงเล่นบอลอาชีพแบบลงลงสนามอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับพี่ขอให้ชนะครับ
ครับฝากเชียร์ ใช่ใช่ครับ
ผมติดตามพี่นะ
ฝากเชียร์ด้วยนี่สุดยอดจริงครับสวัสดีครับ
เอ้ยระวัง
นี่กงนี่กะแล้วแบบนี่แล้วไง
สลามครับ นี่คุณเห็นจีบสาวเยอะนะ
ใช่ใช่
คุณดูนี่เป็นตัวอย่างนี่เห็นป่ะไม่ต้องคุย
ผมจะไปถึงคุณให้ได้
เฮ้ย รออยู่รออยู่
รออยู่อยู่
วันนี้เจอเจอนี่คือเราคู่แข่งโดยตรงนะทุกคนนะตำแหน่งไหนนะ
อ๋อผมเล่นน่าจะแบ็กกับปีกไม่รู้กันเดี๋ยวให้พี่เพียวดูก่อนไม่ได้ไปซ้อมกับเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในสนาม
ได้
เดี๋ยวผมจะเตะนะ หรือว่า
เตะนี้ด้วยนะโบโกโลเนี่ย
โบโกโลโอ้ย เต็มที่เลยใบใบแดงเดี๋ยวพี่จ่ายเองนี่ วันนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เราเป็นตัวอย่างที่ดี เอาให้สนุก มันคือกีฬาชนะหรือแพ้ไม่สำคัญแต่ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว เอาเต็มที่เอาเต็มที่ขอบคุณมากแล้วนับสามออนไลน์นะ นับสามออนไลน์นะ หนึ่งสองสาม ออนไลน์ ถ่ายรูปถ่ายรูป ไปกันเลยไปกันเลย
ครับ
จะพบกับทีม Star Striker ครับขอเสียงให้กับนักเตะทั้งสองทีม
เป็นไงบ้างครับอาแบนลงสนาม
จะยิงก็กลัวตัวเองไหม
เขาเป็นตัวตัวแบกไม่ใช่ดิตัวสกัดกั้นแดนหลัง
จากต้องออก
เป็นพระเอกเป็นพระเอก
พระเอก
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงลูกแต่ก็เป็นคนที่ป้องกันเออป้องกันทีม
คนที่ยิงนี่เป็นคูโตซ่านะครับ
ป้องกันเข้า
ตะลุยขึ้นมาแล้วก็ขอลองส่องดูหน่อย ขึ้นมาต้องดูเยอะก็ได้ ถ้าไปดูไฮไลท์อ้าวแล้วลุยขึ้นมาแล้วสตาร์สไตรเกอร์มีโอกาสลุ้นแต่หนีมา มีตัวเติมขึ้น
มาเปลี่ยนกรรมการหรือเปล่าครับ
เขาติดโกโก้หัว
เคยเล่นอยู่
มาแล้วมาแล้วทำสีหน้ามุ่งมั่นด้วยวันนี้ นี่มีเล่นนะวันนี้ คนดูเยอะจริงจัง แซวเขา เออปกติปกตินี่ตัวนี้ไม่ค่อยจริงจัง
เมื่อกี้บอกเลยนะ
โอ้โหจังหวะสุดท้าย
ไม่ไหวแล้ว
เสียเหลี่ยม
เริ่มไม่ไหวแล้ว
สตาร์สไตรเกอร์อีกครั้งหนึ่ง
ไม่วิ่งเลย
กระชากจังหวะนี้แล้วบอลมันค่อนข้างแรงครับสตาร์สไตรเกอร์ ดึงสวยโอ้โหดูภาพบอลหนีมาไหลมาตั้งกันที่ฟิล์ม ฟิล์มเจอไมเมเนส แล้วพา ดาวเลนดาวเลนดาวเลนนี่อีกคนครับแบงค์ครับแบงค์เนอร์หมายเลขสิบเอ็ดที่ลงมาของออนไลน์ออฟตาแล้วครับดาเลนครับดาเลน ชื่อเก่าครับโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยชื่อเก่าโคลิชี่แต่ชื่อใหม่ชื่อดาเลนมาแล้วครับ ไอ้หนุ่มไร้ชื่อใช้เบอร์
โอเคนะยังยังไม่เสร็จประตู
ดูง่ายดูง่าย
แต่ว่าเกือบเกือบแล้วเมื่อกี้
รู้ไหม กำลังใจของสนามสำหรับคุณเนี่ยมันล้นหลามเลย
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าทั้งเกมที่ผ่านมาเขาเชียร์คนอื่น
โอ้โห
เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วเมื่อกี้
โชว์ต้องวินเนอร์ ผู้รักษาประตูของสตาร์สไตรเกอร์ครับจังหวะไหลมา แล้วดึงมาจังหวะนี้สวย
เขาลุ้นอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่การสกัดกั้นอะไรนะ
ไปชนเสามาโดน
ล้มป่วยแล้วก็ขี้เกียจรักษาดูแลแค่นี้แหละ
นี่ร่างกายยังไหวนะยังไหวอยู่
แต่หน้าซีดนะ
มาดู
ไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยไม่มี
วงสกัด
ไม่มีอย่างนี้นะยังไม่มี
เออเหรอ
ยังไหวอยู่อยากได้เบบี
ก็ยังทำประตูไม่ได้แต่โอกาสยิงก็มีด้วยกันทั้งสองฝั่ง
ไม่ได้เหรอนี่ปิดตาแล้ว
มาจากผู้รักษาประตูครับ
โอเคเดี๋ยวดูบอลเราทุกคน
ไหลมาทางขวาแล้วโตโต้
โดนยิงหนึ่งศูนย์
แล้วพาบอลมา
บุกตลอดทุกคน เขายิงครั้งเดียวได้เลย นี่ไม่ได้งงเลย เราบุกตลอด เขามาครั้งเดียวได้เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เราพลาดทีเดียว กีฬากีฬา
กีฬาเดี๋ยวแก้เกมเดี๋ยวโค้ชแก้เกมอยู่เนี่ย
เปิดเลยครับแล้วโตโต้ซัดเสาแรกเลยครับ
ได้
ดีครับเอวสวยสวยคอนซูรี
ชนะยังไงเราต้องเข้ารอบชิงเป็นแชมป์เราชนะไปได้ได้ เต็มที่ออนไลน์นะหนึ่งสองสามออนไลน์
นี่ทุกคนบังอดัม วันเนี้ยเรายิงไม่ได้เพราะว่าขาดคนนี้ไง วันก่อนปัดโค้งๆ
ตอนนี้ เขาต้องการซื้อตัวเยอะมากเขาทุ่มเงินมหาศาล
วันก่อนไปเล่นให้หมอนทองก็ยิงได้
ยิงได้ครับ
กรรมการไหมเหรอ
ใช่ไลน์แมนยกธงเนี่ย
กัปตันทีม
กัปตันอเมริกัน
วันนี้ยิงแน่วันนี้ยิงแน่
ดีใจด้วยนะครับ
โอ้ย
ขอให้ เดินยาวนาน เยอะ
ครับอันนั้นคนแรก
ยังไม่ดีพอ
คนนี้คนแรก
มีคนแรก แล้วมีแฟนจะมีคนที่สองไหม
ผมไม่ได้ไปคนแรก
อ่า
ครั้งต่อไปจะได้ใหญ่จะได้ดีกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะไป
หมายถึงว่าคนเดิมใช่ไหม เฮ้ยแต่อิสลามมีเมียสีได้นะเอาไหม
มึงคิดดิ
มึงคิดไหมล่ะ
ไม่คิด เฮ้ยไม่บอกไม่บอก
เขาบอกว่าถ้าเสมอเนี่ยเรายิงจุดโทษเลยนะครับ
ลืมว่าลงตัวจริง สี่อยู่
ผมเห็นแล้วลูกยิงเขา เบอร์หกครับ
คุณถ่ายอะไรเนี่ย
มากำลังใจให้กำลังใจให้มากำลังใจ กำลังใจอ่าไอ้
ดูง่ายๆครับนอกข้อนี่
เกิดอะไรขึ้น
เหม็นไหมเหม็นไหม
ทองครับ
เสียดายยังไม่ชนะไอ้ยังไม่เสมอ
เอ้ยยังเสมอคิดว่าไงเอาได้ไหมนาทีที่เหลือ
จำตัวผู้เล่นได้หมด
สิบนาทีไหม
ยอดเลย
ไม่เกินละไม่ถึง
ขอให้เสมออยากเล่นอยากเล่นนัดชิงคือถ้าแพ้ตกรอบไง
ไปภาคแบบไม่มีสายอะไรที่
บางอะไรมึงพูดเองว่ามีเมียได้สี่คน
ไม่ผมก็เ
ดี๋ยวไม่
ไม่ไปตัดดูนะ
ผมไม่ได้พูด ออนไลน์
ไม่พูด มันบอกว่าบาง อิสลามมีได้สี่คนไม่เหรอ
แล้วบางบางอย่างมีไหม
ผมไม่ผมไม่ได้พูด
อยากมีไหม
ไม่คิด
ไม่ไม่คิด
แล้ว
ไม่มีไอ้ด้าไอ้ด้าไม่ดูไอ้ด้าไม่ดู
มันไม่ดู
มีเมียได้สี่คน
เขาเชิญผมไปงานหน้า ต้องมาด้วยผมไม่ได้ไปงานเขาบอกงานหน้าเขาจะจัดให้
นี่ครับแล้วก็มา
คนเดิมใช่ไหม
คนใหม่พูดเอง
มองข้างหลังนี่เหมือนกันเลยนะ
ไอ้มึงรีบตัดมึงตัดคลิปเลยมึงให้เขาดู เออ
เตะมุมไปครับ
ไม่ต้องเช็ด
ได้ไหม
มันมี
ออกหลัง
ก็จะอย่างนี้
นะครับเอาหลุย
โอเคกูมีก็ได้
ไม่เจ็บไม่
ขอหน่อยขอหน่อย
แต่มึง
ขอหน่อยขอหน่อย
เมื่อคืนก็นอนไม่หลับแล้ว
แรงมากครับเปิดจากเทสซัน
งานเข้าแล้ว
โมโห
ไม่รู้ครับ
ผู้ใด
มีไหนด้วย
คือตอนแรกก็จะเก็บอาการอะไรครับไม่ไหวไม่ไหวจริงๆครับ
แม่ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอลงลงไปนอนก่อนนะผมเข้าใจเลยครับจังหวะแบบนี้
อ๋อแกขอแค่สองเอง
นี่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะย้อนไปที่เราเด็กๆกว่ายังไงครับที่เป็นบอลไหนที่เป็นขาวดำนะครับโอ้โหไอ้บอล ไม่เป็นไรได้เลยอ่ะเอออาจจะหนักกว่านี้ด้วยนะ
เมียเมียบังไม่ได้หรอก
โอเคหนึ่งสองสาม
อ่าใจเย็นครับใจเย็น
หนึ่งสอง
นี่ครับข้างสนามครับ
เมียบังแค่กระทืบ
โอเค
แล้วเดี๋ยวงานหน้าไป
อ้าวแต่ลุกขึ้นมาได้ครับไม่ไหวอ่าไหวครับไม่ใช่ไม่ไหวครับไหวครับ
เยี่ยม บังที่สุบล กูน่าจะได้ฟังก่อนมึง
ใช่
เอาน้ำมาก่อนครับเอาน้ำมาก่อน
เมียเขาเป็นนักมวยเขาไม่กล้าไง
นี่เพื่อน
กูน่าจะได้ฟังก่อนมึง
ไม่อันนี้ก็บอกให้ผมไปสอนยิงปืนนี่เนี่ย
เพื่อนเพื่อนรัก เอาถังน้ำแข็งนี่ให้ไปแช่นะครับ
เขาอยากยิงปืนเขาอยากเรียนยิงปืน
Yes
เพื่อนๆบอกว่าไม่
เผื่อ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 วันหนึ่ง
ให้เอาหัวลงไปแช่
ดีมากครับ เมียฆ่าผัวไม่ผิด
โอ้นี่
จริงเหรอ
โอ
ขนาดมึง้ฆ่าเมียทุกวันเขายังไม่จับเลย
นี่บอกให้เอาหัวลงไปแช่นะจะได้หาย จุ่มลงไป
โดนแล้ว วันนี้ดีดว่ะ
ลุกมาต่อครับ
ตอนนี้เสมอหนึ่งหนึ่งทุกคนนะ
ทีครับ
ถ้าเสมอจุดโทษ
มีการยิงประตูผู้สินเป่าครับจบหกสิบนาที
โอเคทุกคนจุดโทษทุกคนนะ
ดูครับ
ผมไม่ยิงผมไม่มั่นใจช่วงนี้
นี่ครับโทรเรียกเด็กแน่เลย
เพราะว่าวันก่อน <laughs> ผมไปแข่งจุดโทษ ผมยิงพลาดหมดเลย
เบนอาปาเช่นี่เขาเป็นเจ้า
จริงๆผมมั่นใจจุดโทษมากนะ
สายสอง
แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อย
ปีกไร้สายสองนั่นคือถิ่นเบนอาปาเช่
นี่
ไปที่นั่นนะไปบอกเลยว่า
มันครับมันมาก
มันมาก
เบนอาปาเช่นี่
แกเกมได้สุดยอดมากโค้ช
เมียไม่
นี่
ก็พยายามทำให้พวกเรามันแล้วก็ได้เล่นทุกคนแล้วก็ต้องชนะด้วยพยายามอยู่
งาน งานยากงานยากนะ
ยากแต่ก็สนุก
บอกเมียว่ามาเฝ้าร้าน
การคุมทีมอย่างเงี้ยยากกว่า
ไปอยู่ที่ปีก
คุมบอลอาชีพนะ
รู้แล้วคนที่เจ็ดใครแล้วเดินไม่ดูแต้ยิงคนที่เจ็ดเออ
แล้วเขาก็มีความลับ
ยิงให้ เอาให้เข้าตั้งแต่คนที่ห้า
พี่แบงค์ยิงไงเมื่อกี้
เขาเตะโดนหน้า
แล้วก็เข้าประตูตัวเอง
เขาเตะอ่านหน้า
แล้วก็โดนโดนโดนหน้าด้วยตาแดงไงเนี่ย
เหรอ
ตาแดงเลยโดนหน้าแล้วก็เข้าประตู
ใช่แต่ผมจะมองแล้วไงแล้วเขาเหมือนเตะพอดี
อ๋อ อ่า
ก็เลยเตะโดนเข้า
คนยิงประตูด้วยก่อนเกมเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะยิงปีนี้ก็ยิงได้จริง ตามที่คุย
แต่ยังไม่ถึงอีกสามลูกครบสี่บอกว่าจะยิงสี่ โฟ
โฟเลย ลูกแรก
ต่อยาคลาสสิกวิ่ง
อุ้ย ประตูเราเกือบเซฟได้ อีกนิดเดียวยิงใหม่ได้ป่ะ ลูกนี้อานนท์ฟุตบอลทุกคนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คนนี้ไม่พลาดแน่นอน อานนท์ฟุตบอลแปะเบาๆ นี่ นี่ไปรับไปรับไปรับ คนที่สองยิง
ฟีฟ่าครับคนที่สอง
ว้านิดเดียว ประตูเราพุ่งถูกสองครั้งนะ บทคำสิง
โอ้
สบายมาก สุดยอดจริง นี่บรรยากาศทุกคนนะ
วิ่งมาย่องย่อง
เขายิงดีเขายิงดีทุกคนถ้าไม่เข้าลูกนี้พี่เกมจะโกนหัวเลย
แข็งแกร่ง
ไม่ไม่
หาหรือเปล่า คนที่ห้ายากเสมอครับ
เครียดเครียดจริงทุกคน
นี่ครับหวานใจครับ
เจ้าภาพไงคนจัดไง
ส่งกำลังใจหน่อยครับ
มาเมเนต มาเมเนต
เนสครับ
มาเมเนต
เขา
เขาชนะ นี่
พยายามแบบยิงแรงเอาไว้ก่อนครับ
เสียดายเสียดายไม่เป็นไร
ส่ง
เหมือนพี่เกมรู้ล่วงหน้านะ คนอื่นยิงไม่เห็นเครียดเท่านี้เลย โอ้โห
ได้ได้ นะ นะโอ้โห
ไม่ไรไม่ไรบอส สุดยอดแล้วไม่ไร
นี่ครับหลักของ Star Striker แต่ย้ำอีกทีนะครับทีมที่แพ้ยังไม่ตกรอบนะ เราจะมีแฟนคลับของทีมออนไลน์ออลสตาร์เนี่ยยังมีเกมให้ดูกันต่อ
สุดยอดครับยินดีด้วยครับ คือผมเข้าใจพี่เนทเลยแบบคือการคนยิงอ่ะความกดดันมันสูง
นี่นะดูครับ
แล้วยิ่งเขาเป็นคนจัดงานเป็น
ไฮไลท์นี่ เปิดฉากมา
เจ้าภาพอะไรเงี้ยดูความกดดันคูณสองไปอีก
อีกหนึ่งวัชริกาโยนมาแล้วก็เข้ามือกล้องวินเนอร์โอ้โหเจอ
โอ้โห
ล็อกได้เยอะมากๆบอลจะโยกมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประตูโทษนะครับ
ขอบคุณมากครับโค้ชขอบคุณมากครับ
แล้วเรามีซ้อมต่อ
มีซ้อมต่อ
มีมีเขาบอกมีรอบคัดเลือกต่ออีกรอบนึง
อ๋อมีอีกรอบหนึ่งโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอเคทุกคนประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ทุกคนเบื้องหลังก็ สนุกมากก็วันนี้
นี่ครับพอชูรีครับออตตี้
แต่ว่าสภาพร่างกายเราก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็โอเคทุกคน
ยกมาฮะ โอ้โห
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ